เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเราเสียหายนะครับคุณจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงครับคุณอิฐ
เอาเป็นว่า ผมจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าปัญหามันจะจบลงง่ายๆนะครับ ถ้าเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง อะไร
หมายความว่าไงครับ
เรื่องที่เกิดขึ้น ผู้ที่มาประท้วงเนี่ยพุ่งเป้าที่คุณโดยตรงเลยครับคุณอิฐ หรือเราจะกลับมาทบทวนตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทกัสตีจริงๆครับ
คงยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นมั้งครับแล้ว เราก็ยังไม่มีใครมาแทนผมได้นะตอนนี้ ฮะ
แต่คุณก็ใช้ความสามารถของคุณในฐานะที่ปรึกษาก็ได้นี่ครับ ประธานกรรมการบริษัทคนใหม่ที่ผมอยากให้ทุกท่านพิจารณาก็คือ คุณอาคินอิสราพัฒน์ครับ
ผมว่าอาคิน จะไม่รับตำแหน่งนี้ เพราะเขารู้ดีว่า เขายังไม่มีประสบการณ์เพียงพอ
ลูกฟังแม่ให้ดีนะ ในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว ลูกต้องรักษาทุกอย่างที่เป็นของลูกไว้ให้ดี อย่าให้ใครมาแย่งของของลูกไป
ถ้าทางผู้ถือหุ้นและคณะกรรมการบริษัท เห็นว่าผมสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับบริษัทได้ ผมยินดี รับตำแหน่งประธานบริษัทครับ
ถ้าอย่างนั้นใครเห็นสมควรให้คุณอาคินเข้ารับตำแหน่งประธานบริษัทอิสรากรุ๊ปบ้างครับ
แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเพียงมายาแม้ฉันต้องเสียน้ำตาก็อยากคว้าไว้ สิ่งเดียวที่ไม่เคยลวงหลอกคือคำว่ารักที่พำบอกกับเธอซ้ำๆภายในใจ ลืมความเป็นจริงเพื่อแลกกับเศษเวลาให้ฉันรัก